I do alone.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เลยปีใหม่มา2อาทิตย์แล้วนะครับ ก็แน่นอน เป็นคลิปแรกของปีสำหรับช่องนี้นะครับ กับช่วงติ่งคนเดียวนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรปล่อยมาก็ไม่ค่อยอยากจะมาสักเท่าไหร่ไม่ใช่ ก็นะ มันก็มีอะไรหลากหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ ซึ่งช่องนี้มันก็เป็นช่องที่ผมเองก็ทำสนองนี้ตัวเองอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่ติดตามก็อยากจะให้ติดตามกันเผื่อว่ามีอะไร มาพูดมาคุยกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แน่นอน ขึ้นโลโก้ติ่งคนเดียวแบบนี้มา มันต้องมีอะไรมาใหม่แน่นอนนะฮะ วันนี้ก็มี TAEYANG อ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่าหลังจากย้ายจากค่ายแม่ก็คือ YG ใหญ่มาเซ็นสัญญากับ YG เล็กก็คือ The Black Label นั่นเองนะครับซึ่งค่ายนี้ก็ เขาก็ค่อนข้างจะตามใจศิลปินนะ อยากจะปล่อยอะไรก็ปล่อยไม่อยากปล่อยก็ไม่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ศิลปินหลายหลายคนในค่ายนี้ก็ร่วมงานกับ หลายๆค่ายนะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงประกอบละครไปช่วยโปรดิวอะไรอย่างเงี้ยหลายๆค่ายเลยนะครับ พอเข้ามาร่วมงานกับค่ายของเฮียเทสและเขาก็มีการ featuring กับศิลปินที่ แฟนคลับเยอะมากๆก็คือจีมินหรือป่ะของวง BTS นะครับผมก็เป็นอีกวงหนึ่งที่แฟนคลับรักแฟนคลับหลงมากมายเลยทีเดียวซึ่งเขาก็ปล่อยมาแล้วเป็นจำนวน 5 วันด้วยกัน ซึ่งผมเองนั้นก็พยายามหลบ spoil ไม่ได้ดูไม่ได้เข้ากระทู้หรือว่าเข้าไปในแท็ก ตอนวันปล่อยเพลงเลยแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตอนแรกก็ไหนๆก็ปล่อยมาแล้วก็อยากจะทำ reaction ก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าย้ำนะฮะช่องผมไม่ใช่ช่อง reaction นะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้ช่อง reaction แต่ว่าคอนเทนต์มีแต่ reaction เต็มไปหมดเลย ก็นะ อยู่แต่กับบ้านดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คอนเทนต์มันก็จะมีวนอยู่ไม่กี่อย่างหรอกเนาะก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราทำไว้ติ่ง ดูเมื่อกี้เห็นหน้ามันมืดๆพอเปิดไฟปุ๊บสว่างโล่เลย นะช่องนี้เอาไว้ทำเป็นติ่งแล้วก็ทำเรื่องอะไรแต่มีอะไรที่แบบตัวเองอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พูดเยอะละขอไปดู MV ก่อนแล้วกันนะฮะ
말론 표현할 수 없지만 'Girl, you gotta know you got that vibe. 내 미소는 fine art. 내 영혼을 깨워. You got me Feeling so right. Yeah.
ขอชมก่อน ค่าย Black Label อ่ะมันดีกว่าค่าย YG ใหญ่นิดนึงคือค่อนข้างจะ มีศัพท์หลายภาษาอยู่ ถ้าใครตาม ศิลปินในค่ายอ่ะอย่างน้องส้มส้มมี่เนี่ย เวลาปล่อยเพลงมาเขาบางทีเขาก็จะมีแบบศัพท์เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอื่นๆค่อนข้างเยอะกว่าค่ายใหญ่นะค่ายใหญ่ส่วนใหญ่จะทำเป็นแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีเนาะ
It's a vibe. Yeah, this gon' be the one and only theme song. 너에게만 고정된 내 시선. 내겐 너란 하나뿐인 미션. 불가능은 없어 baby lights camera action. 나란 음악 위에 너는 top line. 너란 도시 위에 나는 skyline. 넌 내 영화 속의 highlight. 어두운 밤하늘 끝에 twilight. Just gets
Better
better. 널 처음부터 정주행하고 싶은 매력. You don't know how I want your love.
You want to love
이 밤이 끝나기 전에 baby You know we got that
vibe
vibe baby. 해 뜰 때까지 Look at me, look at me, look at me now. Look at me, look at me, you know we got that vibe baby. 해질 때까지 Look at you, look at you, look at me now. Look at me, why so vibe.
This gon' be the one and only anthem. 감각적인 six sense 반지 짜릿해 숨만 잡아도 감지 너를 만나기 전까지 내 세상은 암지 나는 무대 위 너는 spotlight 너라는 강위 나는 남산 또 완벽할 순 없잖아 어두운 밤하늘 끝에 twilight I could feel it 너란 공간에 갇혀버렸어 You're my matrix. You don't know how I want your love. 이 밤이 끝나기 전에 baby We got that
Love
vibe baby. 해뜰 때까지 Look at me, look at me, look at me now. Look at me, look at me, you know we got that vibe baby. 해질 때까지 Look at you, look at you, look at me now.
Look at me, why so vibe.
Look at the stars 밝게 빛나는 달 어디든 날 우릴 비춰주고 있잖아.
날 보는 너의 눈빛과 행동을 계속 느끼고 싶어.
You gotta know you got the
vibe baby. 해뜰 때까지 Look at me, look at me, look at me now. Vibe. You know we got that vibe
해질 때까지 Look at you, look at you, 느낌이 나지 느낌이 와 있어 vibe.
เป็นเพลงที่แบบเต้นเบาๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเนื้อเพลงเนื้อหาก็ อารมณ์คนคลั่งรักอะเนาะ คุณพ่อลูกหนึ่ง แบบโอ๊ย หวานไม่ไหว ก็เป็นคนคลั่งรักเบอร์ number one อะไรอย่างเงี้ย ข้างลูกข้างเมียอย่างงี้ป่ะ แล้วก็อายุก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลในการที่เราจะเต้นไม่ได้เนาะ อันนี้น่าจะ30กว่าๆแล้วป่ะ น่าจะยังไม่ถึง40นะ แต่ว่า30กว่าๆบางทีก็เต้นหอบแล้วนะ แค่30กว่าๆบางทีอารมณ์แบบร่างกายมันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะ ยิ่งแบบคนที่ห่างหายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูจากการถอดเสื้อแล้วก็น่าจะออกกำลังกายเป็นประจำอยู่นะ เขาไม่ผ่อนเลยอะถอดเสื้อตลอด ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแฟนเพลงไม่ได้เป็นแฟนคลับไม่ได้เป็น VIP ไม่ได้เป็นอาร์มี่แต่อย่างใดเราดูแล้วยังรู้สึกว่า มันก็ฟังได้เรื่อยๆแล้วแบบมันก็แบบเรื่อยๆแบบเหมาะสำหรับการอยู่ในผับแล้วแบบ เต้นกับใครสักคนแล้วมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ถือว่าดีถือว่าดี แต่สำหรับคนที่ชอบเพลงแบบแนวแดนซ์หรือว่า ฮิปฮอปจ๋าๆแบบแนวไอ้อะไรอะ เดิมๆอะ เพลงอะไรนะ แต่ว่าเขาก็มีเพลงช้าที่เขาดังอยู่ใช่ป่ะ I No Live อะไรเนี่ยน่ะ นะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เห็นผ่านๆคุ้นๆว่าชาร์ตน่าจะดีอยู่เนาะ แล้วก็ เห็นก็เพิ่งเป็น ได้เป็นอะไรอะ Givenchy เหรอ GBA หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ นี่ขนาดไม่ได้ตามนะเนี่ย เราก็ยังเห็นข่าวผ่านหูผ่านตามมาบ้างเลยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วกันนะฮะสำหรับปีนี้ ก็หลายคนก็อาจจะบอกว่า พยายามเท่ากับ ไม่ค่อยทำเหมือนเดิม ก็แล้วแต่ละกันนะ <laughs> วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันครับ ก็เป็นเพลงที่ขนาด ไม่กี่นาทีวะ รู้สึกสั้นอยู่นะ แล้วก็ MV ก็ โชว์การเต้นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนฉากไปมาไปมาก็ไม่ค่อยมีอะไร มากมายเท่าไหร่นะครับ เน้นแสดงความสามารถ ของศิลปินด้านการเต้นแล้วก็การร้องเท่านั้นเองนะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันยังไง เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากผมนึกได้ ขอตัวก่อนละกันนะ